ถัมภ์ จะเอาชื่อที่เพราะๆเอาชื่อที่เหมาะสร้างขึ้น เรียกเอานักบุญยอแซฟเพราะว่าช่วงนี้ เป็นการฉลองของท่านวันที่สิบเก้ามีนาคม ประจวบเหมาะกับพี่น้อง ยังไม่ได้ลงนายังไม่ได้ทำการเกษตรกรรม เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะว่าง สามารถที่จะฉลองวัดได้ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ก็ยังมีเหตุอีกเหตุผลหนึ่งที่คิดว่า เป็นเบื้องหลังแนวความคิดของบรรดามิชชันนารี ที่เลือกเอานักบุญยอแซฟ มาเป็นศาสนานามเป็นองค์อุปถัมภ์ของวัด คิดว่าบรรดามิชชันนารีอยากจะฝาก ชุมชนแห่งความเชื่อที่ท่านได้เริ่มต้นไว้ แล้วก็เป็นกลุ่มเล็กๆ อยากจะฝากให้นักบุญยอแซฟ คอยดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือ เพื่อให้กลุ่มคริสตชนนี้จะได้มั่นคง และก็เจริญเติบใหญ่ไปเรื่อย ส่วนวัดในเมืองวัดใหญ่ๆวัดดังๆอาสนวิหาร ยกให้แม่พระไป แม่พระก็ดูแลไปในเมือง ส่วนรอบนอกเนี่ยนักบุญยอแซฟก็ตะเวนตะเวนไปดูกลุ่มเล็กกลุ่มน้อย ต้องเดินทางเพราะฉะนั้น เอาผู้หญิงอยู่บ้านก็แล้วกันเฝ้าบ้านเฝ้าเมืองไว้ นักบุญยอแซฟก็ออกเดินทางไปอย่างนี้ ก็ดูดูจะมีเหตุผลอยู่เหมือนกัน แต่ความจริงเป็นอะไรเราไม่ทราบนะแต่ทุกวันนี้ในสังฆมณฑลของเรา เราก็จะเห็นว่าวัดเล็กๆส่วนใหญ่ก็ยกให้ นักบุญยอแซฟเป็นผู้ดูแลเอาใจใส่ และพ่อก็เคยไปเรียนอยู่ที่ฟิลิปปินส์อยู่สามปี ปีคศสองพันหนึ่งถึงสองพันสี่ ก็ไปอยู่ตามบ้านตามอารามตามวัด แล้วก็สังเกตว่า พี่น้องชาวฟิลิปปินส์เขาศรัทธานักบุญยอแซฟ โดยเฉพาะยิ่งบรรดานักบวชหญิง ศรัทธานักบุญยอแซฟมาก ศรัทธานักบุญยอแซฟในลักษณะที่ว่าอารูปนักบุญยอแซฟไปตั้งไว้ที่ตู้เย็น นะ ก็ไปถามว่าทำไมชอบเอานักบุญยอแซฟไปตั้งไว้ที่ตู้เย็น ตู้เย็นมันก็อยู่ในครัว ก็หมายความว่ามอบหมายให้นักบุญยอแซฟ คอยเติมผักเติมน้ำอะไรในตู้เย็นให้เต็ม หมายความว่าให้ในบ้านนั้น มีอยู่มีกินว่างั้นเถอะ ข้าวปลาอาหารไม่ขาด นี่ก็เป็นกลยุทธ์เด็ดพราย ซึ่ง พี่น้องคนไทยก็เอาใช้ได้นะ อันนี้ก็ไม่ว่าอะไร ก็แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธา แต่ก็เห็นว่าหลายที่เขาทำอย่างนั้น วางใจในนักบุญยอแซฟที่เป็นหัวหน้าครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ ก็จะมีหน้าที่ดูแลเอาใจใส่ทั้งฝ่ายกายและฝ่ายจิตด้วย เช่นเดียวกันดูแบบอย่างของมิชชันนารีที่มา เปิดพื้นที่ใหม่ เราจะสังเกตว่า บรรดามิชชันนารีจะเอาใจใส่พวกเราทั้ง ความเชื่อแล้วก็ทางด้านร่างกายด้วยเห็นความพยายามหลายอย่าง ในการที่ทำให้พวกเราสามารถที่จะรวมกลุ่มแล้วก็พัฒนา ก็เอาแบบอย่างของนักบุญยอแซฟ สิ่งที่ อยากจะ บอกกับพวกเราในวันนี้ก็คือเรื่องของความเชื่อ ซึ่งเราได้ยินพระวาจาของพระผู้เป็นเจ้าทั้งจากของอับราฮัมและก็ ของนักบุญยอแซฟ แต่นักบุญยอแซฟนี่ เป็นผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงไม่ได้เคยพูดสักคำ ว่าท่านนักบุญยอแซฟจะพูดหรือจะพูดอะไร จะดูใครครับดูพระคัมภีร์ทั้ง สี่ผู้นิพนธ์พระวรสารก็จะไม่ได้ให้นักบุญยอแซฟพูดสักคำเนี่ย แต่ก็ไม่ได้บอกว่าท่านนักบุญยอแซฟเป็นใบ้เนี่ย ที่บอกว่าเป็นใบ้คือซาคาเรีย เป็นใบ้เพราะว่าไม่เชื่อเทวดา จนกว่านักบุญยอห์นแบปติสต์เกิดมาซาคาเรียจึงหายใบ้ ก็ใบ้กันอยู่เก้าเดือน แต่ท่านนักบุญยอแซฟ ก็ เป็นคนที่มีสิทธิ์มีเสียงพูดได้ แต่ว่าหน้าที่ของท่านคือเป็นคนที่ทำมากกว่า เป็นคนที่ ไม่ต้องพูดมาก พยายามที่จะปฏิบัติทำหน้าที่ของท่านเคียงคู่ไปกับพระแม่มารีอา ในการดูแลครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ และเราก็เชื่อว่าชีวิตของท่านนักบุญยอแซฟก็เป็นแบบอย่าง ท่านเชื่ออะไรแล้วท่านเชื่อมั่น สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน ก็เหมือนกับอับราฮัม ที่ดูเหมือนว่ามันไม่น่าเชื่อ ท่านก็เชื่อ และชีวิตของท่านนักบุญยอแซฟ เมื่อได้เชื่อว่าอะไรคือแผนการของพระบิดาเจ้าแล้วหน้าที่ของท่านจะต้องทำอะไรแล้วท่านก็เชื่อมั่น ไม่เปลี่ยนแปลง อันนี้น่าจะเป็นแบบอย่างให้กับชีวิตของพวกเราและถ้าเราจะติดตามดูพระคัมภีร์ต่อเนื่องไปก็จะเห็นอีกท่านหนึ่งที่คล้ายๆกันก็คือนักบุญเปาโล นักบุญเปาโลนี่ก็เป็น ศัตรูตัวฉกาจของพระเยซูเจ้าและคริสตชน ตัวท่านเองสวนไปสวนมากับพระเยซูเจ้าแต่ไม่เคยเจอกัน ไม่เคยอยู่ในที่เดียวกัน แต่ว่าหลังจากที่พระเยซูเจ้าถูกตรึงกางเขนไปแล้วเปาโลก็กลับมาอยู่ที่ กรุงเยรูซาเล็ม แล้วก็ไล่ตาม ไล่ฆ่าผู้ที่เชื่อในพระเยซูเจ้า ประสบความสำเร็จแรกก็คือสเตเฟน สังฆานุกรหนึ่งในเจ็ดของสังฆานุกรที่ดีที่สุด ก็เปาโลนี่แหละเป็นคนที่สำเร็จโทษสเตเฟนก็ตาย จากนั้นก็ขออำนาจจากบรรดาสมณะก็ไปไล่ตามจับทุกคนที่หนีไปอยู่ที่ไหนก็ตามจับตามจับไปถึงดามัสกัส ระหว่างนั้นเปาโลก็พบกับพระเยซูเจ้า แล้วพระเยซูเจ้าก็ถามว่าเจ้าเบียดเบียนเราทำไม เจ้าเบียดเบียนเราทำไม อันนี้ก็เป็นเหตุทำให้นักบุญเปาโลได้เปลี่ยน เปลี่ยนจากศัตรูกลายเป็นผู้แพร่ธรรม ที่ทรหดอดทน และเมื่อเปาโลพบอย่างนี้พบกับพระเยซูเจ้าแล้วไม่เปลี่ยน ลำบากยังไงก็ไม่เปลี่ยน แม้กระทั่งจะต้องไปตายที่กรุงโรมก็ไม่ไม่ลดละที่จะไป นี่คือความเชื่อมั่น นั้นเช่นเดียวกันนักบุญยอแซฟก็เหมือนกัน เมื่อท่านเชื่อท่านเข้าใจแล้วท่านเดินหน้าของท่าน ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่นี้ก็อยากจะมาเปรียบเทียบดูกับชีวิตของพวกเรา ชีวิตทางความเชื่อที่บรรดามิชชันนารีได้สั่งสอนให้กับพวกเรา ว่าพี่น้องได้เชื่อพี่น้องได้รับศีลล้างบาตร เมื่อรับศีลล้างบาตรแล้วพี่น้องเชื่อมั่นไหม ในปีนี้ปีแห่งความเชื่อ ก็ได้พยายามที่จะให้ข้อคิดกับพี่น้องคริสตชน ว่าประเด็นที่หนึ่งคือเราเชื่ออะไร เชื่อใคร ประเด็นที่สองคือเราเชื่ออะไร และประเด็นที่สามคือเราจะทำอย่างไร และในคำถามที่หนึ่งคือเราเชื่อใคร พี่น้องคงตอบได้ชัดเจนว่าต่อไปนี้เราเชื่อพระบิดาเจ้า เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ที่พี่น้องใช้ คือสำคัญมหากางเขน พระบิดาพระบุตรพระจิต พี่น้องมีบ้านพี่น้องก็ทำกางเขน พี่น้องมีตัวสัญลักษณ์พี่น้องก็ทำกางเขน พี่น้องมีตุ้มหูห้อยมีคอห้อยก็พี่น้องก็ห้อยกางเขน นั่นเป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าพอเอาจริงๆแล้วถามว่าเราเชื่อไหม อันนี้ จากการสังเกตจากการติดตาม เราก็เห็นว่าพี่น้อง ไม่ได้มีพื้นฐานทางความเชื่อยาวๆมาก อาจจะเป็นสิบปียี่สิบปีสี่สิบปีห้าสิบปี แต่บางสังฆมณฑลเป็นร้อยปีเป็นสองร้อยปีสามร้อยปีสี่ร้อยปี เพราะฉะนั้นความเชื่อมีการพัฒนาและปลูกฝังลงลึก ยาวมาก แต่ของสังฆมณฑลของเรานี่อายุประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดปี แล้วก็อย่างวัดนี้สี่สิบปี และบางท่านก็มาทีหลัง ยี่สิบปีสิบปี เพราะฉะนั้นความเชื่อจำเป็นจะต้องลงรากลึกและจำเป็นจะต้องพัฒนา หมายความว่า เรายังมีอิทธิพลของความเชื่อเดิมๆเดิมๆในฐานะที่เป็นคนไทย คนไทยที่รัฐบาลบอกว่าคนไทยคือคนพุทธ แต่แท้ที่จริงแล้วคนไทยเนี่ยปฏิบัติศาสนาพราหมณ์มากกว่าศาสนาพุทธ เพราะศาสนาพุทธไม่เชื่อพระเจ้าไม่มีพิธีกรรมอะไรอื่นใด แต่คนไทยนี่คนไทยนี่อยากจะไปสวรรค์ อยากจะไปสวรรค์ แล้วก็อยากจะมีพิธีกรรมต่างๆมากมายในชีวิต นั้นพิธีกรรมเหล่านี้เป็นพิธีกรรมทางพราหมณ์ทั้งสิ้น และคนไทยเขาชอบ เพราะฉะนั้นคนไทยนี่นับถือทั้งพุทธทั้งพราหมณ์ เท่านั้นยังไม่พอก็ยังนับถือผีอีก นับถือผีสารพัดเลย และผีที่มากที่สุดในประเทศไทย สี่ภาคแล้วไม่มีใครเป็นแชมป์เท่ากับภาคอีสานของเรา มีผี สามสิบสี่สิบ ชนิด นะ แล้วก็ทุกอย่างก็เรียกผีหมด ที่ควรจะเรียกเทวดาก็เรียกผีเหมือนกัน เป็นผีฟ้าเป็นผีพญาแถนเป็นอะไรอย่างนั้น ผีที่ไม่ดีก็เป็นประเภทปอบเป็นประเภทอะไรก็ว่ากันไป มีสารพัด เพราะฉะนั้นเราก็เชื่อผีด้วย เชื่อผีไม่พอ เอ้า พี่น้องคนไทยยังชอบเชื่ออะไร เชื่อไสยศาสตร์อีก เชื่อในศาสตร์ เชื่อในเวท เชื่อในมนต์ต่างๆ นี่คือรวมอยู่ แต่พอเชื่อในพระเจ้าแล้ว เรามีพระบัญญัติประการแรก ที่บอกว่า ต้องเชื่อพระเจ้าหนึ่งเดียว จงนมัสการพระเจ้าสูงสุดหนึ่งเดียว และพระเจ้านี้ไม่เคยเกิดมาเป็นมนุษย์ เมื่อไม่เคยเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นพระองค์ไม่มีชื่อแบบเราเรา ไม่มีรูปร่างแบบเราเรา อันนี้กำลังไม่ได้พูดถึงพระเยซูเจ้าเนี่ย พระเยซูเจ้าเสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นพระองค์มีชื่อแน่นอน มีพ่อมีแม่แน่นอน นะ มีเสื้อผ้า มีภาษาเหมือนกับเราแน่นอน แต่พระเจ้าสูงสุดพระเจ้าหนึ่งเดียวนั้นไม่มี เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีนี่ก็เป็นการผจญ เหมือนกับบรรดาชาวอิสราเอลที่อยู่ในอียิปต์อยู่ สี่ร้อย ปี และอียิปต์ก็มีผ้าสารพัดเลยสร้างขึ้นมา อยากจะมีผ้าอะไรก็สร้างขึ้นมา แล้วก็ทำพิธีกรรมนมัสการ พอโมเสสพาออกไปจากประเทศอียิปต์ได้ไม่ ไม่นาน เพื่อจะไปพบกับพระเจ้าที่ภูเขาซีนาย เพียงแต่โมเสสหายขึ้นไปบนภูเขา สี่สิบ วัน พวกเขาก็คิดว่าตายแล้ว คิดว่าโมเสสตายแล้ว เห็นฟ้าร้องฟ้าผ่าข้างบน ไม่เห็นกลับมาสักที ไม่มีผู้นำ จะทำยังไง อ้าว พวกเราก็ชวนกัน นะ เราก็ต้องหาผู้นำหาพระใหม่ นะ พระเป็นเจ้าเรียกว่าพระยาเวห์ที่พระองค์บอกนะ หายไปแล้ว ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเขาก็เอา เอาทองเอา น่าจะเป็นทองมากกว่านะอาจจะเป็นเงินหรือดีบุกก็ไม่รู้นะแต่ว่าเราจะรวบรวมทองไม่ว่าจะเป็นกำไรตุ้มหู ข้อถงข้อเท้าอะไรนี่ที่เป็นกำไรทองทั้งหมดเอ้ามาหลอมสร้างลูกวัวทองคำขึ้นมาแล้วก็นมัสการ นี่ นี่ยกว่าเป็นพระเจ้า เราก็ถูกประจนอย่างนี้เหมือนเช่นเดียวกับ ชาวอิสราเอลไม่นานปั๊บเราก็ถูกประจน เพราะฉะนั้นในชีวิตของเราถามว่าเราเชื่อจริงๆไหม บางทีเราเชื่อแบบ แบบ หลากหลายเหมือนกัน เหมือนกับพี่น้องที่เขา มีความเชื่อหลากหลายในสังคมไทย แต่สำหรับเราเราต้องพัฒนาความเชื่อของเราไปสู่พระเจ้าหนึ่งเดียว เท่านั้น เท่านั้น เพราะฉะนั้น เราไปตรวจสอบดูว่า ที่บ้านของเราเนี่ยเราเชื่ออะไรจริงๆ ในชีวิตของเรานั้นเชื่ออะไรจริงๆ คนไทยที่ชอบมาก ก็คือชอบดูหมอดูชอบดูดวงชอบดูชะตาจะทำอะไรวันไหน จะต้องไปดูวัน พี่น้องดูวันไหม ดูไม่ดู ดู <laughs> ดู อยากจะรู้ว่าวันไหนมันดีกว่าวันไหน ในเจ็ดวันเนี่ยถามว่าวันไหนดีที่สุด วันไหนดีที่สุด ตั้งแต่วันอาทิตย์ไปเรื่อยเนี่ยจนถึงวันเสาร์เนี่ยพี่น้องว่าวันไหนดีที่สุด รู้ไหม <laughs> แท้ที่จริงพระเป็นเจ้าก็สร้างมาดีทุกวัน ใช่ไหมครับก็สร้างมาดีทุกวัน ในนี้ไม่ว่าจะแต่งงานไม่ว่าจะขึ้นบ้านใหม่จะออกถอยรถใหม่มันจะต้องมาดูว่าวันไหนดีกว่าวันไหน และที่สุด วันไหนดีกว่ากัน ไปถามคนขายรถสิ คนขายรถแต่ก่อนขายวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เดี๋ยวนี้ขายวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์หมายถึงขายทุกวัน แล้วรถก็ออกทุกวัน ไอ้คนที่เชื่อว่าวันวันจันทร์ดีก็จะบอกวันจันทร์คนที่เชื่อว่าวันอังคารดีไปปรึกษามาแล้ววันอังคารดีก็ออก สุดท้ายเนี่ยคนขายรถบอกมันออกขายดีทุกวัน ปีที่แล้วเนี่ยรถล้านคันตามบ้านนอกเนี่ย ไม่เห็นมีวันไหนที่บอกว่าวันนี้ขายไม่ได้ พวกเรามีคนรู้จักอยู่มหาสารคามเนี่ย เขาบอกยืนยันได้เลยมันเป็นอย่างนี้ ไอ้คนนั้นเชื่อวันนั้นคนนั้นเชื่อวันนี้แต่สรุปสุดท้ายก็คือว่าขายได้ทุกวัน เป็นอย่างนั้นไหม ขายบ้านอีก แล้วก็มีคิดตังที่ขายบ้านทำหมู่บ้านจัดสรร ก็ขายได้ทุกวันเนี่ย ขึ้นวันใหม่ก็ได้ทุกวันไม่ว่าวันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสขายดีทุกวัน เห็นไหมครับก็ขึ้นว่าเราเชื่ออะไรเราไปหาใครเขาบอกว่าวันนั้นดีเอาเราก็เชื่อตามเขา แต่แท้ที่จริงแล้วทุกวันก็เหมือนกัน ลองขับรถไม่เป็นดิ ถอยรถใหม่ป้ายแดงมาลองขับไม่เป็นดิ ดูซิว่าออกวันจันทร์ที่ว่าดีที่สุดดูซิว่าจะโดนชนไหม ดูซิว่าจะโดนชนแรงไหม ดูซิว่าจะตายไหม ก็ขึ้นอยู่กับเรา ขับรถเป็นยังไง ไม่ใช่ว่าออกวันนั้นแล้วจะเป็นยังไง ไม่ได้เกี่ยวกัน แต่เอาเถอะ เราเชื่อไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นกำลังบอกว่าเราเชื่ออย่างนี้พระเป็นเจ้าสร้างทุกวันมาให้ดีแล้วเราก็ชอบไปดู ชอบไปดูว่าอนาคตจะเป็นยังไง ดูแล้วเป็นยังไง ดูแล้วเป็นยังไง ดูแล้วก็มีความรู้สึกว่าดีใจ ดีใจเวลาที่เขาผูกพูดแล้วเราถูกใจ ต่อไปนี้ เศรษฐกิจจะดีขึ้นธุรกิจจะดีขึ้น หน้าบานใช่ ยิ้มแฉ่งกลับบ้าน แต่ถ้าบอกว่าธุรกิจจะไม่ดี นะ เป็นยังไง ใจสั่น ใจสั่น ไปดูว่าคนที่บ้านมันหายไปไหนดีหรือไม่ดี หมอดูว่าอย่างไร แต่บางทีฟังหมอดูแล้วอยากจะฆ่าตัวตาย ใช่ไหมเพราะเขาพูดในสิ่งที่เราไม่อยากฟังไม่อยากได้ยิน ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าใครจะทักว่าอะไร มันขึ้นอยู่กับความไว้วางใจในพระเจ้า ยกตัวอย่างที่ชัดเจนเลย มีคนไปทำธุรกิจเปิดขายรถ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่กี่เดือนมานี้ ขายรถขายดีมาก ทำไม่ทัน มันก็เอายากจากกรุงเทพจากไหนแต่ไหนในอดีตเคยเชื่ออย่างนี้ ก็กลับไปปักใต้ ไปปรึกษา หมอดู ที่เรียกว่าตัวเองเชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจมานาน ขณะที่ไปนี่ธุรกิจกำลังรุ่งโรจน์ แต่เผอิญหมอดูทักว่า คนที่เอามาช่วยเนี่ย จะทำให้ธุรกิจพัง ธุรกิจจะแย่ลง แล้วดีไม่ดีท่านจะจะจะตายด้วย ดูสิ เท่านั้นกลับมาไม่เป็นอันกินอันนอนแล้ว ก็จะหาวิธีไล่ญาติพวกนี้กลับไป ตอนนี้ยังไม่ตายนะ ตอนนี้ยังไม่ตายก็จะเฝ้าดูงานนี้ยาวๆดูซิว่าหมอดูนี้จะแม่นขนาดไหน ตายหรือไม่ตายมันไม่ใช่ว่าคนคนนี้มาทำงานอยู่กับเรา ตายไม่ตายในพระเจ้ากำหนดไม่ใช่มนุษย์กำหนด แต่ทำให้ความสัมพันธ์ญาติพี่น้องอลเวงวุ่นวาย คนที่ไว้ใจมากที่สุดเขาก็อุตส่าห์สละธุรกิจแล้วก็มาช่วย ตอนนี้มองหน้ากันไม่ติด ไม่ใช่ว่าเพราะทำผิดต่อกันแต่เพราะเราเนี่ยไปฟังอะไรมาแล้วเราเชื่อ ก็เลยบอกกับพี่น้องว่า ความเชื่อแบบนี้ ก็เป็นความเชื่อที่ยังต้องพัฒนาไปอีกเยอะ เพราะเราถูกประจนอยู่สม่ำเสมอว่าใครก็ไปดูกัน ใครๆก็ไปดูกันเราก็ไปดูมั่งดูเล่นๆ ดูเล่นๆอย่าไปหาใคร พอดีพวกพระสงฆ์มิสังเราก็ไม่ค่อยมีคนดูเล่น แต่พ่อมีเพื่อนชื่อพ่อเสนอ พ่อเสนอ <laughs> ก็ชอบดูเล่น ดูเล่นแต่บางคนนี่เอาจริงไงพอพ่อพูดอะไรเอาจริงแต่เวลาไปดูบอกดูเล่นแต่พอพูดเนี่ยจำสนิท ดีชั่วอยู่ที่คำพูดของคุณพ่อแก แล้วก็ไม่ได้เอาตังค์ไม่ได้อะไรก็ดูเล่นของแกไปอย่างนี้สนุกสนาน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อยู่ในแวดวงชีวิตของพวกเราอยากจะบอกว่าแบบอย่างของอับราฮัมและแบบอย่างของนบุญยอแซฟ เป็นสิ่งที่สำคัญ ทั้งหมดเราเชื่อเสร็จแล้วเราวางใจในพระเจ้า อะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราเราวางใจว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นดีทั้งนั้นเพราะพระเจ้ารักเรา พระองค์มีวัตถุประสงค์ที่ดีต่อเรา เพียงแต่ว่าเราเนี่ยเอาตัวเราเองเป็นใหญ่หรือว่าเราเอาพระเจ้าเป็นใหญ่ ถ้าเราคิดว่าพระเจ้าเป็นใหญ่เป็นศูนย์กลางอะไรที่เกิดขึ้นในโลกนี้พระเจ้า ประสงค์ดีทั้งนั้น และอะไรที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราแม้ว่าเราไม่พอใจก็ดีทั้งนั้นเพราะพระเป็นเจ้ารักเราไม่ประสงค์ร้าย อันนี้แหละเป็นสิ่งที่อยากจะสื่อกับพี่น้องว่าในปีแห่งความเชื่อนี้เราจำเป็นจะต้องพัฒนา ความเชื่อของเราให้เจริญเติบโตมั่นคงสืบต่อไปและนี่จะเป็นความสันติสุขพี่น้อง ถ้าพวกเรายังเชื่อสารพัด เราอยากจะใช้พระเป็นเจ้าเอาตัวเราเป็นศูนย์กลางแล้วเราอยากจะใช้พระเป็นเจ้าพระเป็นเจ้าไม่ทำงานเดี๋ยวเราก็ไปหาหมอผีเดี๋ยวเราก็ไปหาหมอทรงเดี๋ยวเราก็ไปเล่นไสยศาสตร์ทำทำทุกอย่าง ไอ้พระกับผีเป็นพันธมิตรกันไม่ได้ เราต้องเลือกข้าง ถ้าเราเลือกพระเป็นเจ้าพระเป็นเจ้าบอกพระเป็นเจ้าหนึ่งเดียวสูงสุด เราก็ต้องทำอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องทุกท่าน จะได้ไตร่ตรองดูชีวิตของพวกเราขอพระเจ้าจะได้อวยพรขอได้บุญยอแซฟจะได้อวยพรให้พวกเราจะได้มีความเชื่ออย่างท่านมุ่งมั่นและก็ทำให้ชีวิตของเรานั้นเจริญก้าวหน้าสืบต่อไปในศีลในพระพรของพระเจ้า สิ่งที่เหลือ สิ่งที่เป็นการเจริญชีวิตสิ่งที่เป็นการเรียนการงานทั้งหมด ขอพระเจ้าอวยพรแถมพี่แถมให้พี่น้องอย่างอุดมสมบูรณ์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน